นี่ครับ แม่แดงครับ มากับมะลินะครับ เรียบร้อย เรียบร้อย โอ้โห กัดคาพื้นนะครับ โอ้ จัน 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 พ่อ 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 แดงพ่อ แดงพ่อ พ่อ พ่อ นี่ครับ นี่แม่แดงนะครับ เรียบร้อยครับ หนึ่งแต้ม เอาละครับ ติดกลิ่นนะครับ เข้ารู โอ้ย อุ๊ย นะครับ อยู่ข้างใน